ด้วย วันนี้ก็ไม่มีอะไรติดเครื่อง RC นะท่านผู้ชม ลูก อากิล่าไซส์100อันนี้ก็ลูกอากิล่าไซส์100นะเดี๋ยว นี่ก็อากิล่าไซส์100คาบูเดิมนะท่านผู้ชม ลีดเบิร์กนะท่านผู้ชมอากิล่าไซส์100ลีดเบิร์กเครื่องเงียบๆเลย เครื่องเงียบๆท่านผู้ชม ลีดเบิร์กข้ออัดก้านใหม่ลูกปืนข้างลูกปืนเกียร์คลัตช์ซิ่ง แล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวผม run-in ก่อนแล้วเดี๋ยวผมประกอบ เรื่องการขี่เนี่ยอันนี้ผมจะให้ลูกค้าไปขี่เองนะ ควันมันจะฉุยๆหน่อย โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยว จะติดรันอินทิ้งไว้ก่อนก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยก็บ๊ายบายจ้า